สวัสดีครับ เช้านี้ที่ บ้านไร่สวนขจีนะครับ ก็มาอัปเดตนะครับ สถานการณ์ที่สวนนะครับ เมื่อคืนนะครับประมาณช่วงสามทุ่มนะครับ ฝนก็ได้ตกลงมานะครับถือว่า หนัก และแรงเอาเรื่องนะครับ ทำให้บรรยากาศตอนเช้านะครับก็จะดู เฉอะแฉะไปบ้างนะครับผมเพราะว่าฝนตกเมื่อคืนนี้ แต่ก็ยังดีนะครับที่ได้น้ำเข้าในบ่อเยอะ มากๆนะครับผมจนเต็มความจุที่มีอยู่ นะครับ ก็ให้ดูนะครับ สวนนะครับตอนเช้านี่เป็นทางเข้านะครับที่มาจากถนน ที่เข้าไร่นะครับถนนที่ เป็นลูกรังนะครับ น้ำก็ไหลแรง ตามถนนเข้ามาในไร่ในบ่อเมื่อคืนนี้นะครับ นี่ก็เป็นทางเข้าไร่ที่เป็นแนวต้นสักที่ปลูกไว้นะครับพอต้นสักได้ฝนก็ ผลิ ใบ ออกมาเยอะเลยนะครับ นี่คือบนเนินข้างบ่อนะครับ ก็ไปดูน้ำในบ่อสักหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ก็น้ำในบ่อ ก็เต็มนะครับผมตอนนี้จากที่แห้งๆแล้งๆตอนช่วงเมษาที่ผ่านมานะครับตอนนี้ก็เต็ม เรียบร้อยนะครับรับได้อีกประมาณน่าจะไม่ถึงสามสิบเซนนะครับน่าจะล้น นะครับผมนะครับ อันนี้ไผ่ ผมเอาเง่านะครับมา ปักไว้นะครับปีนี้ก็แทงแทงหน่อนะครับแทงยอดแล้วนะครับขึ้นมาแล้ว นะครับผม ก็ปลูกไว้ หลายกอเหมือนกันนะครับที่เอาเง่ามาปลูก นี่ก็เป็น กิมซุง นะครับที่เอา กิ่งนะครับมาชำแล้วก็ ปลูกก็ได้หน่อขึ้นมาแล้ว นะครับผม ที่สวนเราก็ปลูกของเป็น พืชผสมผสานนะครับ ก็ปลูกหลายอย่างทั้งผลไม้ นะครับหน่อไม้ พืชผักต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นคันบ่อของคันบ่อใหญ่นะครับที่เดินตอนนี้นะครับ พยุงตัวนี้สองปีนะครับประมาณสองปีครึ่งสามปีนะครับ ตัวนี้ก็ผ่าน ผ่านร้อนผ่านไฟ มาเยอะเหมือนกันนะครับเหลือแค่นี้ นะครับผมโตก็โตไม่เท่าไหร่เพราะว่าที่นี่คือน้ำอยู่ได้ไม่ ไม่ไม่ครบปีดีนะครับผมนะครับ ก็เลยทำให้ต้นไม้แอบโตช้านิดหนึ่งนะครับ อันนี้ต้น จามจุรีหรือต้นฉำฉานะครับก็ประมาณสองปีกว่าได้ประมาณนี้แต่ปีนี้คิดว่าน่าจะโตเร็วขึ้นเพราะว่าได้น้ำดีนะครับน้ำได้เร็ว นะครับ อันนี้ก็เป็นคลองไส้ไก่นะครับที่เป็นตัวรับน้ำจากบ่อเล็ก วิ่งข้ามเข้ามานะครับก็ได้ทำสะพานเดินเชื่อมนะครับ จะได้เดินไปทางนั้นได้ นะครับผมนะครับนี่ก็เป็นไผ่กิมซุงเหมือนกันนะครับที่เอา ลำมาตัดนะครับเพื่อมีรากเอามาชำแล้วก็ไปปลูกกัน นะครับ น้ำก็เต็มคลองไส้ไก่นะครับผม นี่ก็เป็นสะพานที่เดินข้ามนะครับ บรรยากาศตอนเช้า ก็จะสดชื่น เพราะเมื่อคืนฝนตกลงมาเยอะ นะครับ อันนี้เป็นไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ บงหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับที่ปลูกไว้ก็ปีนี้ว่าจะขยาย ออกไปปลูกเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าแน่น แน่นมากนะครับ จะขยายเพิ่มเติม สักหน่อยหนึ่งนะครับ อันนี้มีกระชังอยู่สองกระชังก็เป็นกระชังกบกระชังหนึ่ง อีกกระชังหนึ่งเป็นกระชังที่ทดลองนะครับจะเลี้ยงปลา แต่จะเป็นปลาช่อนนะครับเพราะว่า ในบ่อมีลูกคอกปลาช่อนอยู่เยอะ มากๆนะครับก็เลย ช้อนมาเพื่อจะเอามาอนุบาลเลี้ยงไว้นะครับ ถ้าเขาโตได้ดีก็ได้จะเลี้ยงต่อนะครับเพื่อให้เขาได้เติบโต เพราะปลาช่อนก็ ดีนะครับ ราคาก็ดีเหมือนกัน อันนี้เป็นบ่อกบนะครับที่ปล่อยไว้ นะครับก็ยังไม่โตดีนะครับผมยังไม่โตดีเท่าไหร่นะครับ ของบ่อกบนะครับ อันนี้เป็นบ่อรวมครับ เป็นกระชังรวม มีเลี้ยงหอย เชอรี่ไว้แล้วก็มีปลา บางส่วนนะครับ แล้วก็มีกบ อยู่บางส่วน นะครับก็เป็นบ่อรวม อันนี้เอาไว้ขังรวมไว้เอาไว้ทำอาหารนะครับเอาไว้ทำอาหาร นี่เป็นแนวไผ่กิมซุงที่ปลูกไว้ก็ประมาณสามปีนะครับได้ฝนก็ได้หน่อขึ้นมา ก็อย่างที่บอกแหละครับหน่อไม้ดูแลเขา เขาก็ให้หน่อเรานะครับ ก็มีหน่อให้กินเรื่อยๆนะครับนี่ตัดไปรอบนึงแล้วนะครับผมนี่เพิ่งขึ้นมาเป็นรอบใหม่นะครับ ช่วงวัน นี้นะครับเมื่อที่ผมมาถึงเมื่อวันก่อนนะครับผม ก็ได้นำไผ่ซางหม่นนะครับมาปลูกนะครับประมาณยี่สิบ ต้นนะครับผมก็คือปลูกตรงนี้นะครับเป็นแถวนะครับเป็นแถวยาวไปเลยเพื่อว่าสักหกเดือน เขาจะโตขึ้นมาแล้วเป็นอุโมงค์ไผ่ ให้กับผมนะครับผมให้เป็นไผ่ที่ใช้ลำ แล้วก็กินหน่อได้นะครับส่วนของตัวไผ่ซางหม่นนะครับ นี่ก็เป็นไผ่กอหนึ่งนะครับเป็นไผ่เลี้ยงนะครับผมเอาไว้ใช้ลำเอาไว้กินหน่อนะครับเพราะซึ่งก็แทงหน่อขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะครับตรงนี้นะครับก็ลำตัวนี้แน่นมากนะครับผมก็คิดว่าจะเอาออกนะครับเอาไม้ไปใช้นะครับผมใช้สอยเพื่อจะให้เขาไม่แน่นเกินไป นะครับก็นี้ก็เป็นกิมซุงนะครับขึ้นมาสองหน่อนี้ก็คงต้องเลี้ยงลำเขาไว้เพราะว่าลำเขายังมีน้อยอยู่นะครับเพื่อให้เขาโต มากขึ้น นี่ก็เป็นกิมซุงเหมือนกันนะครับก็ออกหน่อมา เยอะเหมือนกันแล้วก็ลำก็แน่นด้วยนะครับก็น่าจะต้อง เอาออกเหมือนกันนะครับเพราะว่าลำแน่นเกินไปนะครับผมนะครับ ตัวนี้ก็ได้ลำขึ้นมาสองลำแล้วหน่อใหญ่แล้ว ก็คงต้องปล่อยให้เขาโต ส่วนถ้ามีรอบหน้าก็คงต้อง เอาหน่อออกไป กินได้นะครับ นี่ก็เป็นเพชรน้ำผึ้งนะครับอีกกอหนึ่งนะครับผม นะครับหน่อกำลังสวยเลยนะครับ ก็คงต้องปล่อยลำแล้วปีนี้ว่าจะแบ่งขยายชำเหมือนกันนะครับเพราะว่าน่าจะแน่นเกินไปนะครับ เพื่อนนะครับมาจากชลบุรีนะครับมาหามาเยี่ยม ก็โดนความชุ่มฉ่ำนะครับโดนฝนไปเต็มๆนะครับของเมื่อคืนนี้ ก็ ชอบแบบนี้ ก็อยู่กันได้ครับ ครับ นี่ก็น้ำนะครับที่ บอกว่าเมื่อคืนนี้ครับฝนตกลงมาแรงนะครับผมก็ตรงคลองไส้ไก่ตรงนั้นก็น้ำก็ไหลแรงมากเมื่อคืนนี้นะครับผมเข้ามานะครับจนเต็ม เต็มบ่อแล้วนะครับเต็มความจุนะครับผม ของบ่อ นะครับ อันนี้ก็เป็นบ่อปลาดุกนะครับที่เลี้ยงไว้ก็โต เยอะมากแล้วนะครับบ่อข้างหน้าตรงนี้นะครับตอนนี้บ่อสองเดือนในแค่หนึ่งเดือนนะครับผม ก็ทดลองเลี้ยงดูนะครับเพื่อจะดูว่า เขาเติบโตได้ดีแค่ไหนนะครับผม ด้านข้างก็มีกอไผ่อีกสองกอนะครับ ตรงนี้กอหนึ่งด้านท้ายด้านท้ายตรงนี้อีกกอหนึ่ง ก็เอาไว้ใช้ลำทำ ไม้ค้ำทำอะไรได้หลายอย่างนะครับผมก็ปลูกไผ่ก็มีประโยชน์เยอะนะครับหลายอย่างเหมือนกันนะครับผม ก็ความสดชื่นนะครับยามเช้า นะครับ ของไร่เราสวนเรานะครับก็เดินไปเยอะหลายที่มากไม่ได้เพราะว่า แฉะมากตอนนี้นะครับ ก็คงอัปเดต ให้ดู กันได้ประมาณนี้นะครับผม